สีอะไรเนี่ย นี่สีอะไร เอ๊ะ สีอะไร เฮ้ย เขียว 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 เหลือง เหลือง เป็นเหลืองไปแล้ว เหลืองไปแล้ว เฮ้ย กลายเป็นสี สี สีแดง ชมพู อุ้ย เปลี่ยนสีได้ด้วย สีอะไร เฮ้ย ใช่เหรอ ใช่เหรอ เอ้า ดู เปลี่ยนอีกแล้ว สีชมพู Black Adam หรือเปล่า โอ้โห มีจูราสสิกด้วย Black Adam รวมกันเข้าไป เอ๊ะ ขวามืออะไร Wakanda Forever ทำไมมันเยอะแยะ แสงสว่างเป็นแบบนี้ โอ้ฮะต้องรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น เชยเชย channel นำเสนอแน่ๆ พบกับเชยเชย channel ครับ
กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับเชย channel หายไปเกือบ สอง เดือนครับ กับช่วง หนังเข้ามาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นค่าย Major ค่าย SF Cinema ก็คงทราบดีว่าปกติแล้วคลิปของ Channel เรื่องของเล่นของสะสมป๊อปคอร์นบาสเกตต่างๆ ก็จะออกมาเดือนละ สองสาม ครั้งนะฮะ ก็ไม่ถี่เท่าไหร่ แต่ตอนนี้หายไปนานเลย สอง เดือนกลับมาแล้วครับ ก็ไปนั่งดูว่า เอ๊ะเพื่อนๆ พี่ๆ ที่เขารีวิวบาสเกตป๊อปคอร์นในช่วงเวลาเนี้ยเขารีวิวกันเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นโดราเอมอนที่ผ่านไปในเดือนตุลาคม มาจนที่peak สุดๆก็คือ Black Adam ครับ โอ้ฮิตมากนะครับผ่านไปจนถึงล่าสุดมาที่ Wakanda Forever เชยๆก็นั่งคิดดู เอ๊ะ เราจะรีวิวอะไรที่มันแตกต่างจากเพื่อนๆเขาบ้าง ก็เลยได้หัวข้อมาครับวันนี้ว่า วันนี้จะรีวิว Black Adum ครับ ที่เป็น Black Adum สอง ค่าย ค่ายหนึ่งคือค่าย Major Cineplex อีกค่ายหนึ่งคือ SF Cineplex นะครับ หรือ Cinema นั่นเอง มา Major กับ SF มาเจอกัน ช่วงเวลาแบบนี้ครับ ต้องดูว่าสินค้าเขาจะเป็นไงบาสเกตป๊อปคอร์นน่าสนใจแค่ไหน ก็แอบเหนื่อยอยู่นิดนึงครับ ถ้าเกิดใครดูรีวิวบาสเกตบ่อยๆ ก็แล้วติดตามเก็บบาสเกตตอนนี้สงสารครับจะใช้พูดตรงๆ สงสารทุกคนเลยครับ ราคาตอนนี้บาสเกตป๊อปคอร์นจากเราที่เคยรีวิวในช่วงต้นปี หกห้า เนี่ย ราคา สามร้อย กว่าบาท สี่ร้อย เริ่มขึ้นมา สี่ร้อย กว่า และนาทีนี้ครับ เดือนพฤศจิกายนเนี่ย สินค้าที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นค่าไหนก็แล้วแต่นะฮะ ตกประมาณ ห้าร้อย บาท หรือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า จนถึงราคา หกร้อยห้าสิบ บาท โอ้โห ก็เหนื่อยครับ สงสารคนที่รักชอบของเล่นนะ ก็ฝากไว้ครับว่าเราชอบแบบไหน รักแบบไหนก็เก็บแบบนั้นนะครับ ไม่ต้องเก็บเยอะครับ เพราะว่าการซื้อแต่ละครั้งเนี่ยเป็นหลักพันนะครับเคยเห็นแล้วก็ มานั่งดูว่าทั้งบาสเกตป๊อปคอร์นทั้งป๊อปคอร์นน้ำนี่เต็มไปหมดเลย แต่ว่า เราไม่ได้ใช้ครับ เราไม่ได้กินกินไม่หมดจริงๆ ดังนั้นชอบแบบไหนซื้อแบบนั้นครับ นี่ฮะ นี่คือบาสเกตป๊อปคอร์นของค่าย SF ครับ นี่ SF อยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าลงไปด้านหลังนิดนึงเป็นของ Major และยังมีฮะเป็น tower ของทาง Major ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกัน แต่สิ่งที่ให้ดูก่อนหน้านั้นนะครับ จะมีแถมเพื่อนบ้านนิดหนึ่งวากันดาเดี๋ยวไว้คลิปหน้าครับ จะมารีวิว Wakanda Forever กัน แต่ให้ดูความแปลกใหม่กันนิดนึงครับ เอาละครับ ลองมาดูนะครับ สาม สอง หนึ่ง เห็นอะไรไหม อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหมฮะ วันนี้เรามีเพื่อนบ้านใครบ้างล่ะ เอ้า มาดูกันหน่อย ที่เห็นกลางๆสว่างๆก็คือ Jurassic Park นะ ไม่ต้องดูเฉยๆนะครับ ดูที่สีแล้วกัน Jurassic Park เนี่ยก็ผ่านมาสักพักหนึ่งแล้ว ด้านขวามือน้องใหม่ครับ Wakanda Forever บ้านของวากันดานั่นเองครับ ถ้ำเสือของเขา เดี๋ยวไว้เจอกันรีวิวคลิปหน้า แต่ที่อยากให้ดูนี่ครับ ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนี่เอง ปกติแล้วรีวิวทั่วไปเขาจะเป็น สีเหลืองใช่ไหมฮะ สีเหลือง แต่ของเฉยๆแปลกที่สุดครับ มาดูใกล้ๆเลย ว่าของเขาสีอะไร นี่สีเหลืองครับ มีลายอักขระนะฮะ แล้วก็ชาแซมที่เป็นสัญลักษณ์สายฟ้า นี่เป็นบาสเกตป๊อปคอร์นของค่าย SF ครับ ดูกันครับกลายเป็นสีอะไรมาดูใกล้ๆ สีแดง สีชมพูเข้ม โอ้โห เป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ยังไง มาดูรอบๆเขาก่อนรอบๆจากสีฟ้า สีฟ้ากลายเป็นสีเขียวแล้วครับ สีเขียว เขียวมา เขียวมา เป็นเหลืองเข้ม เหลืองเข้มกลายมาเป็นสี สีอะไร สีแดงอีกครั้งหนึ่ง แดง ชาแซม ชาแซม เปลี่ยนไปอีก กลายเป็น กลายเป็นสีชมพู สีฟ้า โอ้โห นี่แหละครับ นี่คือเสน่ห์ของบาสเกตป๊อปคอร์นของค่าย SF ครับ ทำไมถึงไม่เหมือนชาวบ้านเขา กลับด้านมานิดหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ อีมา และนี่คือถังบาสเกตป๊อปคอร์นครับ ซึ่งราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทของค่าย SF ครับ ปกติแล้วนี่คือตรงตูดเขาก็จะเป็นนี่ฮะ เขียน ให้ดูใกล้ๆ Black Adam มีนะฮะ ปลั๊กเปิดปิดไฟ นี่ฮะ เปิดปิดไฟ ออกมา แล้วก็ เขาจะมีน็อตยึดติดนะครับ เป็นเหมือนกับพลาสติกสองชุดด้วยกันครับ ชุดแรกเป็นชุดใสที่เป็นชุดอยู่ด้านในนะฮะ แล้วก็มีไฟฝังเอาไว้ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดที่เป็นสีเทานะฮะ ที่มีลายอักขระของในหนังที่นางเอกเขาเรียกชาแซมนะฮะ แล้วก็พอชาแซมกลายมาเป็น Black Adam แหม น่าดู แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ตัวนี้ทั่วไปก็จะกลายเป็นสีเหลืองใช่ไหมฮะ ก็จะมีปลั๊กเปิดปิดด้านล่าง แต่ถ้าเกิดเรา apply นิดนึง หรือเอามาประยุกต์ครับ เราก็จะหาอะไรที่เป็นสีอยู่ด้านในนี่ครับ อ่ะเชิญดึงออกมาให้ดูนะ นี่ครับ เห็นไหมฮะ นี่คือลำโพงครับ ลำโพงของเชยเชย Channel ก็ลำโพงของเชยเชยเนี่ยเปลี่ยนสี และเมื่อเอาตัว นี้ครอบเข้าไป ก็จะเปลี่ยนสีตาม นะฮะ บาสเกตป๊อปคอร์น สวยไหมฮะ ก็จะเป็นลูกเล่นอีกแบบหนึ่งครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นลำโพงนะครับ เป็นอะไรก็ได้ที่เป็นเปลี่ยนสีก็สามารถที่เปลี่ยนสีได้ และนี่คือ SF Cineplex ครับ ส่วนตัวจริงของเขาก็คือสีเหลืองนั่นเองครับ นี่เห็นไหมฮะ ก็เป็นสีเหลืองธรรมดา เป็นบล็อกแบบนี้ ใส่หัวได้ไหมโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ มันจะกลายเป็นอบังเลยสิ พอใส่เข้าไปกลายเป็นอบังเลยว่าเหมือนไหมฮะ <laughs> เออเว้ย ได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ใส่เสื้อเอี้ยมนี่เหมาะเลย เออคิดได้ไงอ่ะและนี่คือบาสเกตป๊อปคอร์นของ SF ครับ สวยหรูดูดีในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถือว่าแพงไหมก็แพงนะฮะก็รับได้ครับยังรับได้อยู่แต่ตอนนี้ก็ มาเปรียบเทียบกับอีกค่ายหนึ่ง MAJOR ซึ่งเป็นค่ายที่ยอดเยี่ยมมากในการทำบาสเกตป๊อปคอร์นแล้วก็เชยๆเห็นออกมาเป็นเซตมีเงิน สองพัน ยังไม่พอเลย แต่ใครชอบแบบไหนซื้อแบบนั้นครับเริ่มแบบแรกเลย Black Adam มา Black Adum นี่ครับ bucket popcorn Black Adam เป็นหน้าของ The Rock ในราคาที่ห้าร้อยเก้าสิบ บาทโอ้ยเพิ่มไปอีกตั้งเก้าสิบ บาทนะครับแพงกว่าที่ SF นะฮะก็ได้มาหนึ่งตัวก็เป็นเหมือนกับตัวบัสนะฮะเหมือนบัสเนี่ยด้านหลังเฉยๆก็เป็นครึ่งตัว ก็สวยครับเพราะว่าถ้าจะให้ดีนะเรากลับไปโมนิดนึงโดยผิวของเขาให้เข้มนิดนึงก็จะสวยแต่รูปหน้าของ The Rock ที่อยู่ใกล้ๆเนาะ เนี่ยด้านหน้าตรงก็ยังไม่เหมือนเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าสไตล์ของ The Rock เนี่ยเขาต้องมองกล้องสูงๆแล้วก็ทำหน้าคิ้วขมวดอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย นั่นคือ The Rock ครับอ่ะมาส่วนด้านหลังดีครับจงมีช่วงย่นของช่วงหัวเนี่ยหัวล้านๆของเขาเนี่ยครับมีช่วงย่นเป็นหนังคอซึ่งตัวจริงเวลาถ่ายจากด้านหลังนี่ใช่เลยเป็นแบบนี้เลยจริงและไหล่ของ The Rock นี่เหมือนมากก็คือเป็นคนที่เล่นกล้ามและไหล่กว้างและพอใส่ชุดรัดๆเนี่ยมันจะทำให้ตรงนี้เบ่งนูนออกมาเหมือนในหนังมากครับตรงนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดเป็นไซส์ที่ก็คือ sizing ที่แบบย่อลงมาเหมือนมากๆเลยและแน่นอนครับด้านหลังก็คือเป็นตัวบาสเกตนะฮะเปิดออกมา นี่ตรงนี้ครับอ้ายเฉยๆไม่เคยเปิดได้เลยนะเวลารีวิวเนี่ยแปลกนะอ้าเปิดได้แล้วนี่ครับ ก็เป็น กิมมิกมากกว่าครับใส่ป๊อปคอร์นคงไม่เหมาะแต่ว่าเป็นดีไซน์เหมือนเป็นชุดหนังของเขานะครับก็เป็นลายหนังที่ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับเป็นพลาสติกสองชิ้นประกบกันจะเห็นตัวรอยต่อนะฮะตรงหัวของเขาเนี่ยเนี่ยตรงนี้ให้ดูใกล้ๆเป็นรอยต่อเป็นเส้นแต่ทำได้เนียนดีครับเนียนมากเลย แล้วก็เจนท่ากอดอกก็มีสัญลักษณ์ของชาแซมอยู่ด้านหน้ากอดอกไหล่ตั้งเป็น The Rock ที่เท่มากๆกับหนัง Black Adam ครับราคาห้าร้อยเก้าสิบ บาทเป็นโมเดลตั้งโชว์ไปวางโชว์นี่ฮะวางนี้ให้ดู เนี่ย ทำสวยๆทำสีสวยๆโมหน่อยสวยนะครับนี่คงเป็นเหมือนเดิมครับ Major Cineplex นะครับ Make in China ครับมามาอีกตัวหนึ่งที่แอบตกใจนิดนึงแพงมากก็ไม่แนะนำให้ซื้อครับ แต่ถ้าเกิดใครเป็นคนเก็บสะสมเซ็ตก็ซื้อได้ครับแต่ตัว อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวคู่เขาเนี่ยที่เป็น Hawkeye เนี่ยอืม เป็นไอตัว จริงหน้าเหมือนครุฑมากกว่าด้วยซ้ำนะตัวเหยี่ยวอะเฉยๆไม่ซื้อนะครับเพราะว่าเขาเป็นโมเดลน้ำหมุนออกมาอยากซื้อเหมือนกันแต่มันลองคิดภาพดูดีกว่าลองคิดภาพห้าร้อยเก้าสิบสองตัวคูณเป็นเท่าไหร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แปดสิบ เกือบ พันสองร้อย อะแล้วก็ซื้ออีกชุดหนึ่งชุดล่างเนี่ยห้ ร้อยเก้าสิบ พันสอง พันเจ็ด พันแปดร้อย บาท ซื้อซื้อ basket ป๊อปคอร์น พันแปดร้อย บาทกับตั๋วหนังอีก มันไม่ไหวครับ ไม่ไหวจริงๆ ดังนั้นพี่เชยอยากบอกครับว่ารักชอบแบบไหนให้สะสมนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีทั้งหมด มาดูครับตัวที่แพงที่สุดคือตัวนี้ Tower Set นี่ฮะ แอบซื้อนะครับ ที่ซื้อเพราะว่าทำได้หลายอย่างก็คือเขาจะมีแถมแก้วมาด้วย ทุกตัวแถมแก้วหมดนะฮะ แต่นี่เขาจะเป็นเซตวางไว้ให้เลยนี่ฮะ เนี่ยสูงครับสูงมากเนี่ย ถ้าเท่าตัวเฉยๆก็ประมาณโหเกินหนึ่งไม้บรรทัดเลยแล้วเนี่ย ก็จะเป็นพลาสติกแข็งนะฮะเนี่ยเขียน Black Adam ทำอะไรได้บ้างล่ะข้างบน ก็ถ้าเกิดเราไปนั่งทำงานเป็นโชว์เอาแก้วสวยๆ ไม่จำเป็นแก้วนี้มาวางนะฮะไซส์ของเขา นี่ฮะให้ดู ก็คือวางแก้วได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ แต่อย่าไปใส่นงใส่น้ำนะฮะหรือจะ apply นิดนึงนะครับประยุกต์นิดนึงก็ปลูกเป็นต้นไม้ เป็นพวกไม้บอนไซหรือว่าเป็นแคคตัสได้หมดเลยครับ ก็สวยดีนะไปวางบนโต๊ะออฟฟิศทำงาน ก็จะเป็นรูปของ Black Adam ของ เจ้า The Rock เขาเนี่ยฮะ ส่วนด้านข้างครับ ก็ยังคงใส่ bucket ป๊อปคอร์นได้เปิดด้านข้าง อืมเฉยๆน่าจะมีปัญหาในการเปิดป๊อปคอร์นนะเปิดไม่ได้ทีเนี่ยอยู่นี้แล้วกัน อ่ะ อยู่ตรงนี้ ใส่ป๊อปคอร์นเข้าไปใส่ได้ใหญ่มาก และนี่คือราคาเท่าไหร่รู้เปล่า โอ้โห เมเจอร์นะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ไม่ใช่ครับ หกร้อยห้าสิบ บาทที่จะตกใจมากเลยตอนซื้อ หกร้อยห้าสิบ บาทเลย ตอนแรกบอกจะไม่เอาละ แต่ปรากฏว่าทางค่ายเขาบอกว่าราคามันสูงเกินไปพอปล่อยออกมา เขาลดราคาให้ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ จ่ายแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ไม่ต้องจ่าย หกร้อยห้าสิบ และยังแถมตั๋วหนังที่เป็นตั๋วที่นั่งธรรมดา สองใบครับ ที่สามารถดูหนัง The Rock ได้เลย พูดง่ายๆเลย ถ้าเราจะไปดูหนังของ Black Adam นะ เราไม่ต้องไปซื้อตั๋วธรรมดา มาซื้อเจ้านี้แหละครับ ในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท จาก หกร้อยห้าสิบ บาท และได้ตั๋วหนังอีก สอง ใบ ดูวันนี้ก็ได้ ดูวันไหนก็ได้ จนถึงสิ้นเดือนธันวาคมกับค่ายเมเจอร์ เอ้ย อันนี้โปรโมชั่นที่ดีนะฮะ ดี ทำให้รู้สึกว่าโอเค ค่อยคุ้มค่าหน่อย ดังได้ตัวบาสเกตป๊อปคอร์นมาด้วยนะครับ น้ำอีก สอง แก้ว โอ้โห คุ้มครับ อย่างนี้คุ้มนะ โอเคเฉยๆให้เห็นแล้วนะครับว่าเรามาเปรียบเทียบกันครับว่าคุ้มค่าหรือไม่ เริ่มต้นจากที่ Major Cineplex สอง ตัวนี้นะครับ รวมทั้งเซตตัว Hawkeye เข้าไปรวมก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ไม่มีตังค์ก็ไม่ต้องซื้อครับ แต่ควรเก็บสะสมไหม แนะนำครับว่าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นเชยๆนะ เชยๆเลือกตัวนี้ครับ พอ พอละ ก็คือ The Rock เพราะว่า The Rock เองเนี่ยเขาเป็น character ของหนังที่เขาเล่นได้นะฮะ ขณะเดียวกันตัวนี้ไม่จำเป็นหรอกครับ มัน เอาพูดตรงๆก็ไม่ไม่จำเป็นต้องซื้อนะฮะ นะ ส่วนตัวนะ ส่วนตัวนะครับ ก็อ่ะ พันแปดร้อย บาท โอ้ย ถ้าเทียบกับความคุ้มค่านะเชยๆครั้งนี้เชยๆขอให้คะแนนที่ SF ครับ SF ชนะไปครับในถ้าเกิดให้คะแนนเต็มสิบนะ SF ผมให้ไปเลยเก้าคะแนนแล้วก็แปดคะแนนกับทาง Major และนี่คือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุ้มค่าครับกับตัว นี่ฮะ basket ป๊อปคอร์นปกติแล้วทาง SF ไม่ค่อยออกมาบ่อยนะครับในเรื่องของพวกค่าย ดี ซี ต่างๆเนี่ยจะสู้พวกเอ่อมาเวลไม่ได้แต่ปกติแล้ว Major นี่ของเขาหลากหลายมากแต่ครั้งนี้ต้องให้ครับให้กับทาง SF ครับและนี่คือรีวิวกับเชยเชย channel นะครับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็หายไปนานพอสมควรครับและนี่คือภาพรวมของการเปรียบเทียบระหว่างทางค่าย SF และ Major ครับชอบอันไหนแบบไหนสะสมซื้อไปเลยครับนะฮะแต่ถ้าเกิดมันแพงเกินไปเก็บใจไว้นิดนึงครับเราอาจจะซื้อผ่านทาง เขาเรียกว่า Shopee หรือ Lazada ที่เป็น Marketplace ก็ได้พอผ่านไปสักพักหนึ่งนะครับของพวกนี้ยังมีอยู่ราคานี่ต้องดูนิดนึงครับบางทีก็อาจจะบวกบวกประมาณสักห้าสิบบาทก็รอหน่อยถ้าวันนี้เรายังไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องซื้อครับเจอกันคราวหน้าครับกับ Basket Popcorn Wakanda Forever ครับ